แจ้งเกิดด้วยความเป็นนางร้ายมาตลอดแต่แม่เป็นคนมีมีมเยอะนะรู้ตัวเองไหมเป็นคนมีมีมเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ รู้แล้วก็คือก็ก็ไม่ได้ตั้งใจสักอันเลยนะ
ไม่ ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่โอ
ใช่เหรอ
ไม่ค่อยนะแอลว่ารู้สึกว่าอะไรที่มันตั้งใจมันจะไม่เป็นมีม
อ่า
มันต้องเกิดให้แข่งแบบออกจากความโก๊ะกังของเราเองเนี่ยแหละ
อ่ะอย่างมีมอย่าให้ฉันรู้
ฉันพูดไม่ชัด
แม่พูดยังไงวันนั้นแม่พูดยังไง
อย่าให้ฉันรู้ อย่าให้ฉันรู้
มันมาจากไหน มันมาจากไหน
มันมาจากเรื่องแก้วลำเพชรค่ะเรื่องนี้แหละเรื่องแรกก็ให้โอกาส
อ๋อนั่นแหละ อ่ะแล้วผู้กำกับเขาไม่สั่งคัดไม่อะไรเหรอแต่เมื่อพูดไม่ชัดก็คัด
อันนั้นอาจจะดีที่สุดแล้ว อันนั้นอาจจะแบบ คือตอนนั้นอะขอแก้ตัวนิดนึง
อ่า
คือสมัยนั้นอะเราไม่คิดว่าเราพูดไม่ชัดขนาดนั้น คือสมัยนั้นก็คิดว่า
ค่ะ
ฉันคือสปีกไทยได้สุดใช่ชัดแล้ว
ก็ชัดแล้ว
คือขอแก้ตัวด้วย ก็ไม่ได้เป็นฝรั่งมาจากไหนด้วยนะ คือแค่แค่แบบเป็นคนน้ำลายเยอะ
ค่ะ อืม
จริงๆ ตตอนนี้ก็ยัง
แล้วมันก็ไหลๆแล้วมันก็ไหลๆไปเงี้ยเลย
คือมันต้องคอยเกินน้ำลายเรื่อยๆอ่ะ
เอ
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่เลยอ่ะ
อ
เออ มันก็เลยอาจจะมีความอมน้ำลายนิดนึง
และอีกอันหนึ่งล่ะ มีแบบกำลังยืนสัมภาษณ์อยู่
นะคะ เพราะว่าทางทางผู้ใหญ่เดี๋ยวเล่น ทางผู้ใหญ่ ทางผู้ใหญ่เขาก็ สัมภาษณ์อยู่ <laughs> อะไร เจอ เกลียดอ่ะ
แม่ไปคุยกับแม่ซื้อที่ไหน
แม่ซื้อคนนั้นชื่อแมทธิวดีน พี่แมทเขาอุ้มดิแลนมา
อ่า
ดิแลนเขามาก็เลยอยากทักหลาน
ค่ะ
แล้วก็มายืนคุยตอนเราสัมภาษณ์อยู่
อ๋อ
แล้วมาถงมาถามแบบผัวอยู่ไหนอะไรเงี้ย
เขาถามอะไรเขาถามอะไร
ผัวอยู่ไหน ผัวอยู่ไหน แล้วก็แบบเดี๋ยวก่อนได้ไหม สัมภาษณ์อยู่ เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องผัว กูงงมาก
ผัวเขาถามผัวใครผัวเรา
ผัวเราไม่ใช่ผัวเขาอะไม่ใช่ผัวเขาเออ
อ๋อ เออ
ใช่
แล้วเราก็สวนไปอย่างนั้นเลย
ใช่ แล้วคือวันนั้นน่ะก็คือจำได้ว่าใส่แว่น
ค่ะ
เพราะว่ากำลังจะมาทำเลสิกเขาห้ามใส่คอนแทคเลนส์เราพอสัมภาษณ์เราก็ถอดแว่นออก
ค่ะ
ก็เลยจะถ้าจะดูในวิดีโอมันก็จะมีอารมณ์แบบ เพราะเรากำลังดูว่าพูดอะไรอ่ะ
เออ เออ
คนสมัยเนี้ยเขาจะไม่รู้จักแอลแล้ว
อ่ะ
เขาจะรู้จักแอลว่าเป็นแอรินสัมภาษณ์อยู่ แอริน แอริน อย่าให้ฉันรู้ อะไรอย่างเงี้ย
เออ และแอริน
เออ ชุดเยี่ยว เรายืนฉี่อยู่อ่ะ ดูดิ ทำไงอ่ะมาชุดเดียวอ่ะ
ไปซื้อมาจากไหนไปซื้อมาจากไหน
ไอจี
เคยเห็นแล้วก็ซื้อมาและตอนที่ซื้อคิดอะไรอยู่ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ทำอะไรคิดอะไรอยู่
ก็ ก็มันก็สวยดีอ่ะคือเอ้า
อ่ะแล้วก็ไม่ก็ไม่น่ามีอะไรไง
เรากดเรากดซื้อจากรูปพี่วุ้นเส้นนะ
ค่ะ
วีเจวุ้นเส้นนะเขาใส่สวยแล้ว ฉี่มันไม่ใช่ฉี่สิน้ำตกมันก็อยู่ข้างๆ น้ำตกก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางไง
ค่ะ
แต่เราก็แจ็คพอตไปเจอแบบ ผ้าไออีตัวที่ผ้ามันวางลายแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออเออ
เราก็รู้สึกว่าเราไปซื้อของก๊อปแหละพูดง่ายๆ พอกำลังจะลงไปงานแต่งแล้วก็ชุดมันแปลกๆเนาะ ก็ถ่ายสักนิดนึง
เดี๋ยวใส่ชุดนั้นไปงานแต่ง
ใช่
บ้าไปแล้ว
เยี่ยวทั้งงาน คือเหมือนมีคนมาพูดว่าเออแบบเป็นเป็นไวรัลนะ แต่ไม่เห็นจนกระทั่งนักร้องในงานแต่งงานอ่ะเขาเดินเข้ามาบอกพี่แอรินคะหนูขอถ่ายรูปกับชุดพี่หน่อย
ทำไม
เราก็ไม่รู้ไงเราก็แบบอ๋อได้ค่ะสักพักเขาก็เปิดให้ดูว่าพี่
อ่าอ่า
โอ้หนูเพจหนูน้อยอะไรลงมันเต็มเลยก็แบบอ้าวชิบหายแล้ว